ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน โสตาปัตติยังคะ 4 โสตาปัตติยังคะ 4 คือองค์คุณเครื่องบรรลุโสดา องค์ประกอบของการบรรลุโสดา คุณสมบัติที่ทำให้เป็นพระโสดาบัน โสตาปัตติยังคะ 4ที่ประกอบ เครื่ององค์ชอบประกอบงานการให้ผล คุณสมบัติโสดาบัน นั้นบันดล จิตส่งผล ล่วงธรรม นำโสดา หนึ่งสัปปุริสสังเสวะ เสวนาสัตบุรุษคบหาท่านผู้ทรงธรรม ทรงปัญญาเป็นกัลยาณมิตร สัปปุริสสังเสวะพบปะท่าน บุรุษนั้นทรงธรรมปัญญากล้า กัลยาณมิตรจิตคิดเมตตา เสวนาพาทีธรรม นำเจริญ สองสัทธรรมัสสวนะ สดับสัทธรรมใส่ใจเล่าเรียนฟัง อ่านหาความรู้ให้ได้ธรรมที่แท้ สัทธรรมัสสวนะเพียรเรียนให้ เล่าเรียนได้ในธรรมนำแก้เขิน ฟังอ่านมากจากธรรมแท้กล้าเผชิญ สัทธรรมเดินประเมินให้ ได้รู้จริง 3. โยนิโสมนสิการ ทำในใจโดยแยบคาย รู้จักคิดพิจารณาหาเหตุผลโดยถูกวิธี โยนิโสมนสิการทำใจให้ แยบคายได้ในธรรมนำทุกสิ่ง พิจารณาเหตุผล จนรู้จริง ประมวลสิ่งอิงหลักการสารถูกธรรม 4 ธรรมานุธรรมปฏิปัตติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมถูกหลัก ให้ธรรมย่อยคล้อยแก่ธรรมใหญ่ สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของธรรมทั้งหลาย ที่สัมพันธ์กัน ปฏิบัติธรรมนั้นๆให้สอดคล้องพอดีตามขอบเขต ความหมายและวัตถุประสงค์กับธรรมข้ออื่นๆ กลมกลืนกันในหลักใหญ่ที่เป็นระบบทั้งหมด ดำเนินชีวิตถูกต้องตามธรรม ธรรมานุธรรมปฏิปัตติ ใช้สติปฏิบัติให้ไม่ถลำ มักประกอบชอบงามตามดีธรรม สอดคล้องตามวัดให้ ในพอดี